สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่GowithNont ร้านเด็ดต้องลอง EP นี้นะครับ ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีกันนะครับ
ตอนนี้นะครับเราพาทุกคนมาอยู่กันที่ De'Coffee River House นะครับผมที่อำเภอด่านช้างนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศของคาเฟ่นะครับผมเป็นคาเฟ่ที่อยู่ภายในธรรมชาตินะครับ ต้นไม้เยอะมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับไปดูข้างในกันครับว่ามีบรรยากาศอย่างไรครับ
De'Coffee River House คาเฟ่ริมน้ำ บรรยากาศดี น่านั่ง เหมาะสำหรับการพักผ่อนร่างกายจากความเหนื่อยล้า ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันเขียวขจี ภายในบริเวณด่านช้างแคมปิ้งเฮาส์รีสอร์ทที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อเราเข้ามาภายในบริเวณร้านนะครับ เราจะพบกับบรรยากาศเหมือนอยู่บ้านกันเลยทีเดียว เพราะมีมุมสบายๆ น่านั่งจัดไว้อย่างสวยงามหลายจุด นอกจากนี้ร้านยังตั้งอยู่ใกล้กับคลองด่านช้าง โอบล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ มีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งรับลมเย็นๆ ชมวิวธรรมชาติสวยๆ ฟังเสียงนก เสียงลมพัดใบไม้ ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่บ้านมากๆเลยครับ
ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูที่คาเฟ่นะครับของ De'Coffee คือนี่นะครับบรรยากาศข้างในนะครับ
สำหรับเมนูต่างๆของทางร้านก็มีไว้ให้บริการเราเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม ขนมหวาน เบเกอรี่ พิซซ่า ส้มตำ หรือแม้แต่อาหารจานเดียวก็มีนะครับ
De'Coffee River House นะครับผมก็คือเป็นบรรยากาศของคาเฟ่นะครับบวกกับร้านอาหารนะครับก็เป็นสไตล์ที่น่ารักน่ารักนะครับผมก็จัดร้านได้สวยงามนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับมีวิวบรรยากาศนะครับของติดริมแม่น้ำอย่างนี้นะครับและภายในร้านนะครับก็ยังมีการจัดร้านนะครับที่เป็นข้างในเป็นกระจกนะครับแล้วก็ด้านนอกข้างหลังนะครับก็เป็นวิวธรรมชาติสำหรับรับประทานอาหารนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่The Coffee River House นะครับอยู่ที่ด่านช้างนะครับ ตั้งอยู่ในด่านช้างแคมปิ้งเฮาส์นะฮะซึ่ง original คือด่านช้างแคมปิ้งเฮาส์ครับ เรามาเปิดร้านคาเฟ่พร้อมกับโควิดพอดีนะฮะเป็นคาเฟ่สไตล์ธรรมชาตินะครับ มีพื้นที่ประมาณเกือบ 3 ไร่นะฮะมีในโซนของร้านกาแฟครับมีเบเกอรี่ครับร้านอาหารและมีที่พักด้วยนะฮะถ้าใครชอบสายธรรมชาตินะครับ De'Coffee River House นะครับยินดีต้อนรับนะฮะเพราะว่าตอนนี้อากาศกำลังดีนะฮะร้านเราเป็นร้านกาแฟที่อยู่ริมน้ำนะฮะริมน้ำแบบนี้เลยนะฮะริมน้ำคลองนี้เป็นคลองด่านช้าง ซึ่งถ้าใครมานะฮะด่านช้างต้องมาเช็คอินที่ De'Coffee River House นี่คือจุดกำเนิดอำเภอด่านช้างนะครับ เป็นที่ที่โขลงช้างมากินน้ำนะฮะเมื่อย้อนกลับไปนะฮะแล้วก็สัญลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดคือต้นยางนาที่มีอายุมากกว่า 200 ปีนะครับที่ตั้งอยู่ในนะฮะคาเฟ่ของเรานะฮะแล้วก็คาเฟ่ของเราเนี่ยเปิดตั้งแต่ 9 โมงนะครับถึง 2 ทุ่มนะฮะวันเสาร์และวันอาทิตย์อาจจะมีเพลงแบบ folk song เบาๆนะฮะอยู่ในร้าน ถ้าใครต้องการความเป็นธรรมชาติ ถ้าใครต้องการทานอาหารนะครับ เรามีอาหารที่เด็ดที่สุดเลยก็คือสเต็กหมูนะครับแซลมอน แล้วก็ดอลลี่นะฮะแต่เป็นอาหารที่ทานง่ายๆ เราซื้อแฟรนไชส์ส้มตำยกครกมาไว้ที่นี่นะครับมีอาหารนะครับที่เป็นส้มตำและก็มีอาหารจานเดียวที่อร่อยมากนะฮะถ้าใครมาที่นี่ยังไงแล้วนะครับ เชิญมาได้ที่ De'Coffee River House อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีเดินทางจากกรุงเทพแค่ 2 ชั่วโมงครึ่งไหว้พระมาเรื่อยๆ แล้วมาทานอาหารกันที่นี่นะครับ ยังไงแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ GowithNont นะครับพาเที่ยวนะฮะนี่ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยบังเอิญได้เจอกัน แล้วก็ยังไงแล้วนะครับ เชิญนะครับที่ De'Coffee River House อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีหาไม่ยากนะครับ search Google Map นะฮะขึ้นเลยนะครับคาเฟ่ริมน้ำอำเภอด่านช้างนะฮะยังไงแล้วนะครับขอบคุณนะครับคุณ GowithNont นะฮะเป็นเพจหนึ่งนะครับที่มาที่ร้านเราขอบคุณมากๆยังไงแล้วนะครับ อากาศตอนนี้กำลังดีนะครับ แวะมานะครับ De'Coffee River House ด่านช้างสุพรรณบุรีครับ สวัสดีครับ
ร้าน De'Coffee River House ตั้งอยู่ภายในด่านช้างแคมปิ้งเฮาส์รีสอร์ทที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เปิดให้บริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม หากใครสนใจก็แวะมาชิมเมนูอร่อย มาชมธรรมชาติสวยๆ ชิลกับบรรยากาศสบายๆกันนะครับ หากทุกคนชอบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each